สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนสิทธิผู้สูงอายุ กู้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน ผ่อน สาม ปีไม่มีดอกเบี้ย ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับในวันนี้ผมมีสิทธิ์ของผู้สูงอายุเอามาฝากอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับเรียกว่าประชาชนคนไทยที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสิทธิ์นี้นะครับนี่นะครับเอกสารตรงนี้ผมได้มาจาก กรมกิจการผู้สูงอายุโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ไม่มีผิดพลาดนะครับเขาเรียกว่ากู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนผู้สูงอายุวัตถุประสงค์นะครับก็ให้ผู้สูงอายุกู้ยืมเป็นทุนสำหรับในการประกอบอาชีพกู้ได้ทั้งแบบรายบุคคลแล้วก็รายกลุ่มนะครับลักษณะการให้กู้ยืมก็คือเหมือนเมื่อกี้นะครับก็เป็นการให้ทุนประกอบอาชีพเป็นรายบุคคลแล้วก็เป็นรายกลุ่ม วิธีการให้กู้ยืมก็คือให้ผู้สูงอายุได้กู้ยืมเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพโดยถ้ากู้ยืมเป็นรายบุคคลนะครับจะได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ถ้ากู้ยืมเป็นรายกลุ่ม ซึ่งกลุ่มหนึ่งต้องไม่น้อยกว่าห้าคนนะครับจะได้กลุ่มละไม่เกิน หนึ่งแสน บาททั้งนี้ให้ชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกินสามปี แต่จะไม่มีการคิดดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับคุณสมบัติของผู้กู้และผู้ค้ำประกันผู้สูงอายุที่ต้องการขอรับเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนผู้สูงอายุต้องมีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทยที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแหล่งทุนอื่นหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอและมีคุณสมบัติดังนี้กคุณสมบัติผู้กู้ยืม หนึ่ง สามารถประกอบอาชีพได้ สอง มีแผนงานหรือโครงการประกอบอาชีพที่เหมาะสม สาม กรณีกู้ยืมรวมกลุ่มประกอบอาชีพ กลุ่มละไม่น้อยกว่าห้าคนต้องมีคุณสมบัติตาม หนึ่ง สอง สาม และต้องมีการจัดโครงสร้างกลุ่มประกอบด้วยกมีรายชื่อกรรมการกลุ่มขรายชื่อสมาชิกกลุ่มคมีแผนงานโครงการการประกอบอาชีพที่กระทำรวมกันเป็นกลุ่ม งหนังสือรับรองจากองค์กรของผู้สูงอายุ องค์กรภาคเอกชนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง สี่ กรณีผู้กู้ยืมมีคู่สมรสต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสด้วยหากผู้ขอกู้รายใดไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากคุณสมบัติผู้กู้ไม่ผ่านเกณฑ์รายได้เกินเกณฑ์ และกู้ผิดวัตถุประสงค์จะสามารถส่งมาใหม่ได้หลังจากผ่านหกเดือนมาแล้วนับจากวันที่คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุพิจารณา ขอบอกเลยนะครับว่าหลักเกณฑ์การพิจารณาของคณะกรรมการนี้นะครับเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่านะครับผ่อนปลนมากกว่าการที่พวกท่านจะไปกู้ยืมเงินตามธนาคารทั่วๆไปนะครับตรงนั้นเขาจะมีมาตรการแบบเข้มงวดที่สุดเพื่อป้องกันปัญหาหนี้เสียนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านที่กู้แล้วจะผ่านนะครับเพราะบางท่านอาจจะไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับแล้วพอจะมากู้บางครั้งเขาก็จะไม่อนุมัติเช่นกันนะครับขอคุณสมบัติผู้ค้ำประกันกรณีให้กู้ยืมเป็นรายบุคคลผู้กู้ต้องหาบุคคลที่น่าเชื่อถือจำนวนหนึ่งคนเป็นผู้ค้ำประกันเช่นเป็นผู้ที่มีอาชีพมั่นคงรายได้แน่นอนมีหลักฐานแสดงรายได้และการประกอบอาชีพเช่นหนังสือรับรองสมุดบัญชีธนาคารที่มียอดหมุนเวียนเข้าทุกเดือนอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไป ที่ยืนยันการมีรายได้ของผู้ค้ำประกันแล้วก็มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนตรวจสอบได้โดยมีภูมิลำเนาเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืมแล้วก็ไม่เป็นผู้ค้ำประกันให้บุคคลอื่นที่ขอยืมเงินจากกองทุนผู้สูงอายุหรือไม่เป็นผู้ที่กู้ยืมด้วยกันเองกรณีนี้ก็คือที่เรียกว่าแท็กทีมนะครับจับกลุ่มกันทีมละสองคนหรือสามคนแล้วก็มีการค้ำประกันไขว้กันไปไขว้กันมานะครับแบบนี้จะเหมือนกับโกงเขานะครับซึ่งทำไม่ได้นะครับและผมขอย้ำนะครับการที่เขาให้มีผู้ค้ำประกันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ท่านกู้ยากแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับผู้ค้ำประกันนี้ขอแบบว่าให้เป็นพิธีก็พอนะครับคือไม่ต้องถึงขนาดที่ท่านต้องมีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือมีกิจการที่เป็นหลักเป็นฐานมั่นคงอันนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับขอแค่พอเป็นพิธีไม่ได้น่าเกลียดนะครับมีรายได้เข้ามีเงินทุนหมุนเวียนก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเรียกว่ายืดหยุ่นมากพอสมควรนะครับในการพิจารณาเงินกู้สำหรับพวกท่านนี้นะครับเพราะว่ามาตรการนี้อย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับว่าคือสิทธิพิเศษบุคคลทั่วไปจะกู้แบบนี้ไม่ได้นะครับส่วนกรณีให้กู้ยืมเป็นรายกลุ่ม สมาชิกในกลุ่มที่ต้องการกู้ยืมเงินต้องจัดหาผู้ค้ำประกันตามจำนวนผู้กู้ยืมโดยต้องเป็นผู้ที่มีอาชีพมั่นคงรายได้แน่นอนมีหลักฐานแสดงรายได้และการประกอบอาชีพหนังสือรับรองสมุดบัญชีธนาคารที่มียอดหมุนเวียนเข้าทุกเดือนอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไปหรือบัญชีสหกรณ์ทั่วไปที่ยืนยันการมีรายได้ของผู้ค้ำประกันและมีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนตรวจสอบได้ไม่เป็นผู้ค้ำประกันให้บุคคลอื่นที่ขอกู้ยืมเงินจากกองทุนผู้สูงอายุ หรือไม่เป็นผู้ที่กู้ยืมเงินด้วยกันเองและต้องรับผิดชอบลูกหนี้ร่วมกันตรงนี้ก็หลักการเหมือนสักครู่นี้นะครับกรณีผู้ค้ำประกันมีคู่สมรสต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสด้วย ผู้ค้ำประกันต้องมีภูมิลำเนาเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืม ห้า วงเงินที่กองทุนผู้สูงอายุให้การสนับสนุน ห้าจุดหนึ่ง รายบุคคลอนุมัติเงินกู้ยืมตามความเหมาะสมรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท ก็หมายความว่าไม่ได้ สามหมื่น ทุกคนนะครับ เขาจะดูตามความเหมาะสมด้วยนะครับว่าความจำเป็นของท่านมากน้อยเพียงใดนะครับ ห้าจุดสอง รายกลุ่มกลุ่มละไม่น้อยกว่า ห้า คน อนุมัติเงินกู้ยืมตามความเหมาะสมกลุ่มละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้การพิจารณาอนุมัติคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ด้วย หก เอกสารประกอบการกู้ยืม หกจุดหนึ่ง กรณีให้กู้ยืมเป็นรายบุคคลประกอบด้วย สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขอกู้ยืม แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ค้ำแล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพแผนผังการประกอบอาชีพแล้วก็ที่อยู่อาศัยหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปของผู้ค้ำประกัน เว้นแต่เกษตรกรหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปของผู้ค้ำประกันเว้นแต่เกษตรกร แล้วก็หนังสือยินยอมคู่สมรสผู้ขอกู้และผู้ค้ำประกันหากมีหมายความว่าทั้งผู้ค้ำทั้งผู้กู้ถ้าท่านมีคู่สมรสท่านต้องมีหนังสือยินยอมด้วยนะครับแล้วก็หนังสือสัญญาเช่าบ้านในกรณีที่ผู้กู้เช่าบ้านอยู่ หกจุดสอง กรณีให้กู้ยืมเป็นรายกลุ่มประกอบด้วยกสำเนาบัตรประชาชนขสำเนาทะเบียนบ้านคโครงการประกอบอาชีพของกลุ่มงหนังสือสัญญาเช่าในกรณีที่ผู้กู้เช่าบ้านอยู่จสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ค้ำประกันชหนังสือรับรองเงินเดือนของผู้ค้ำประกันเว้นแต่เป็นเกษตรกรชหนังสือยินยอมคู่สมรสหากมี หมายความว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับต้องใช้ทุกคนนะครับไม่ได้หมายความว่าใช้คนใดคนหนึ่งนะครับ ถ้าท่านมีห้าคนก็ต้องใช้ทั้งห้าคนนี่นะครับทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็หนังสือยินยอมของคู่สมรสนะครับใช้ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งของผู้ค้ำประกันด้วย เจ็ด การทำสัญญากู้ยืมเงินหากผู้กู้ได้รับอนุมัติให้กู้ยืมเงินทางสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุ หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตามสถานที่ที่ผู้กู้ได้ยื่นกู้ก็คือสำนักงานพมจังหวัดที่ท่านได้ยื่นกู้ไว้นะครับจะแจ้งให้ผู้กู้และก็ผู้ค้ำประกันหรือกลุ่มประกอบอาชีพของผู้สูงอายุมาทำสัญญากู้ยืมเงินแล้วก็ทำสัญญาค้ำประกันถ้าไม่มาทำสัญญาภายในสามสิบวันนับแต่วันที่แจ้งให้ทราบก็ให้ถือว่าการกู้ยืมเงินในครั้งนั้นเป็นอันสละสิทธิ์หรือยกเลิกหากเป็นส่วนภูมิภาคจะต้องแจ้งให้กองทุนผู้สูงอายุทราบด้วยว่ามีผู้ผ่านการอนุมัติใดที่ไม่มาทำสัญญาภายในสามสิบวัน เพื่อแจ้งผลการยกเลิกให้กับผู้กู้ทราบต่อไป แปด การชำระเงินคืนเมื่อท่านได้รับเงินส่วนนี้ไปแล้วนะครับเวลาท่านจะชำระเงินคืนก็ต้องให้ผู้กู้ส่วนภูมิภาคผ่อนชำระตามสัญญาณสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุ หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือจะจ่ายทางธนาณัติก็ได้นะครับ ตามสถานที่ที่ผู้กู้ได้ยื่นขอกู้ภายในระยะเวลา สาม ปีนับแต่วันที่รับเงินกู้ โดยไม่มีการคิดดอกเบี้ยนะครับ ให้ชำระคืนเป็นรายงวดทุกๆ สามสิบ วัน ภายในวันที่ ห้า ของทุกๆเดือน หรือไม่เกินวันที่ สิบห้า ในเดือนนั้นๆ ก็คืออย่างเร็วนะครับ วันที่ ห้า อย่างช้าก็ห้ามเกินวันที่ สิบห้า ในเดือนนั้นๆ เมื่อผู้กู้ได้ชำระเงินกู้เป็นรายงวดแล้ว จะได้รับหลักฐานการรับเงินทุกครั้ง หากไม่ได้รับหลักฐานการรับเงินให้แจ้งมาที่กลุ่มกองทุนผู้สูงอายุ สำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพ และพิทักษ์เด็ก เยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุ ที่ตั้งเลขที่ หกหนึ่งแปดทับหนึ่ง ถนนมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เก้า ต่อ สองแปดเจ็ด และ สองแปดเก้า โทรสาร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ส่วนสถานที่ที่ท่านจะไปติดต่อขอรับการกู้ยืมเงินนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็ให้ยื่นที่สำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุ ถ้าท่านอยู่ในส่วนของภูมิภาคนะครับ หรือต่างจังหวัด ก็ให้ยื่นที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่เรียกว่าพม.จังหวัดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน หรือเป็นสิทธิ์ของท่านผู้สูงอายุที่เป็นคนไทยทั้งประเทศนะครับ ท่านใดร้อนเงินหรือขัดข้องเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ สามารถไปกู้ตรงนี้ได้ ไม่ต้องเสียดอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ได้กับได้ อย่างที่บอกนะครับว่าการพิจารณาวงเงินกู้นี้เป็นสิทธิพิเศษของพวกท่านนะครับ จะมีการพิจารณาที่ง่ายกว่าการกู้ยืมเงินทั่วๆไปอย่างแน่นอน แม้กระทั่งเงื่อนไขของผู้ค้ำประกันก็จะไม่เข้มงวดเหมือนผู้ค้ำประกันกรณีที่ท่านไปกู้ยืมตามธนาคารทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของมาตรการนี้นะครับ กองทุนผู้สูงอายุเขาต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับ ไม่ได้ต้องการตั้งขึ้นมาเพื่อค้ากำไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นโดยหลักการคือพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกท่านที่เดือดร้อนเข้ามานะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ